หรอยแรงค่ะทุกคนคะ มาทำเมนูคั่วกลิ้งหมูสับใส่หน่อเหรียงทานกัน เมนูเปลืองข้าว ส่วนผสมที่ใช้ก็จะมีดังนี้ ขั้นตอนแรกแม่ฝนจะตำข่ากับตะไคร้รวมกันก่อนนะคะ พอตำละเอียดดีแล้วก็จะตามด้วยพริกแกงใต้แล้วก็กะปิค่ะ ตำรวมกันอีกครั้งหนึ่งได้เนื้อประมาณนี้แสดงว่าใช้ได้ การทำแบบนี้จะทำให้คั่วกลิ้งของเรามีความหอมมากขึ้น ดับกลิ่นคาวหมูได้ดีเลยค่ะ ต่อไปตั้งกระทะใส่หมูสับลงไป ตามด้วยพริกแกงที่เราตำเอาไว้ หรือถ้าแห้งเกินไปเติมน้ำล้างครกลงไปได้นะคะ ผัดด้วยไฟกลางค่ะ พอหมูสุกดีปรุงรสตามชอบได้เลย สำหรับแม่ฝนจะใส่น้ำตาลมะพร้าว ผงชูรส แล้วก็ผงปรุงรสลงไปค่ะ ทีนี้ก็ใส่หน่อเหรียงลงไปได้เลย หน่อเหรียงจะนำไปลวกก่อนหรือไม่ลวกก็ได้นะคะ เพิ่มเติมรสชาติด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นแม่ฝนจะใส่ใบมะกรูดซอยลงไปเพื่อเพิ่มความหอม เพียงเท่านี้ก็ปิดเตาได้เลย เสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆ โอ้โห เข้ากันสุดๆ